บ้านมะปริงมะปราง building กลางป่าที่สามารถมองเห็นวิวของรีสอร์ทได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีสองชั้น ถูกออกแบบมาในรูปแบบของสไตล์ loft vintage ที่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนสองท่าน ภายในห้องมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มี daybed สำหรับการพักผ่อนระหว่างชมทีวีภายในห้อง มีระเบียงที่กว้าง มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น แอร์ และเครื่องทำน้ำอุ่น โดยลูกค้าสามารถสั่งอาหารมารับประทานที่ห้องด้วยบริการ Room Service ได้อีกด้วย และไม่จำกัด Wi-Fi Unlimited ยี่สิบสี่ ชั่วโมง